มามามาครับ มาพาเดินจาก BTS สีเขียว ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าว เดินไปขึ้น BTS สีเหลืองน้องแก้ควย ที่ BTS ลาดพร้าวกันครับ มาดูซิว่าเดินไกลแค่ไหน เริ่มจากเดินไป BTS พหลโยธินนะตรงนี้เหมือนปกติ ไกลเป็นปกติ ผ่านยูเนียนมอลล์ลงมาตรงเมโทรมอลล์ ลงไปอีก แล้วก็มาซื้อตั๋วนะฮะ ซื้อไปลงที่ MRT ลาดพร้าวนะครับ ให้เลือกไปทางพระราม 9นะครับ อย่าไปผิดทาง ขึ้นไปป้ายเดียว 17 บาท พอขึ้นมาก็ต้องเดินยูเทิร์นไปอีกทางนึง กลัวไม่ไกลละสิ แล้วก็เดินมาก็ไปตามป้ายบอกทางเลยนะ ทางออกหมายเลข 4ขึ้นไปจะเจออาคารจอดแล้วจร ถ้าขับรถมาก็ ขับรถมาจอดตรงนี้ได้นะครับ ใกล้ทางขึ้นรถไฟฟ้าลาดพร้าว ที่จอดรถดูกว้างขวางเยอะแยะมากมาย ขึ้นไปก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นรัชดาลาดพร้าว แอบชมน้องแก๊กควยก่อนแป๊บนึง ก็เดินขึ้นไปสถานีกันค่ะ เดินอีก ขึ้นมาก็มีตั๋วฟรีตอนนี้ตั๋วฟรี ขอนั่งไปสำโรงเลยแล้วกันสุดสาย ขึ้นไปแล้วไม่ได้นั่งหรอกฮะยืนตลอดสาย มา น้องแก๊กควยมาแล้ว เรามาดูน้องแก๊กควยสับราง เป็นตัวอย่างให้เราดูนะ เราจะได้สับรางเก่งๆเหมือนเขามั่ง ขึ้นไปบนรถไฟฟ้าแล้วก็เดินไปหัวขบวนชมวิวสวยงามอีกเจอกัน